สวัสดีครับ เอฟ ซี <coughs> กำลังเดินทางไป <coughs> ลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด แล้วก็ทะลุไปยัง สะพานข้าม ลาดพร้าวไปยัง รามคำแหงสามสิบเก้านะครับ ไปซื้อโจ๊กที่ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีขายนะครับ เสียเวลานะครับ ต้องไปที่นู่นเลยนะครับ เอฟ ซี ไปที่ ซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับ ตอนนี้ก็ ทะลุมายังซอย ทิติพรซอยลาดพร้าวแปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นซอยเล็กๆนะครับสวนเลนแทบไม่ได้ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้จะมี พี พี Place พี พี เอ่อ Service Apartment ห้องพักสองร้อยเก้าสิบบาทต่อคืนนะครับ เนี่ยมีฝรั่งนิโกรไปยืนอยู่แสดงว่าเขามาพักอาศัยที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เปิดใหม่นะครับ เป็นร้านอาหาร บรรยากาศก็ เย็นๆอากาศเย็นๆนะครับ กำลังจะเดินทางไป ที่ ซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับ เดี๋ยวขึ้นสะพานนะครับ เช้านี้น่าจะรถไม่เยอะนะเพราะว่าเป็นวันหยุด เสาร์นะครับโอ้โหรถวิ่งไวมาก ต้องรอให้รถขาดระยะนะครับ ข้างหลังก็จะมีมอเตอร์ไซค์ พอไปได้อยู่ไหม พอไปได้อยู่นะ เราออกมาเลนนี้นะครับ เลนนี้ก็ เนี่ยตรงไปเลยนะครับ เอฟ ซี ข้างหลังมีรถเมล์มี เอาเลนนี้ก็ได้ เพราะว่าข้างหลังมีรถบรรทุกเหล็กน่ากลัวนะ ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไปตรงไป เลนซ้ายนะครับพี่เลนซ้ายก็วิ่งเลนกลางๆว่าเราจะไปซอยรามคำแหงสามสิบเก้าครับอย่าวิ่งเลนกลางนี้นะครับ เป็นคลิปที่สองเช้าวันหยุดนะครับ วันที่ วันนี้วันที่สิบ สามธันวาคมนะครับ หกแปด อืม ถึง คันที่ว่าบรรทุกเหล็กก็ผ่านแอปไปแล้วเดี๋ยวเราเอาจะชิดซ้ายดีกว่า เดี๋ยวเราชิดซ้ายนะครับ ร้านแม่สีเรือนตรงนี้ก็ยังอยู่ที่ส่วนใหญ่ก็จะไปขึ้นอยู่ในห้างนะ ไปที่แมคโครโลตัสอะไรพวกนี้ แม่สีเรือน สาขาเยอะนะครับ กำลังจะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตรงนี้ครับว่าเราจะหยุดเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ลาดพร้าวไอ้ซอยรามคำแหงสามเก้านะครับสี่ ก็เป็นคลิปนี้น่าจะยาวๆถึงนู่นเลยนะครับซอยรามสามเก้านะครับแล้วก็ ตัดเข้าถนนรามคำแหง ตรงนั้นจะมีขายโจ๊กนะครับ ภาวนาไปให้ทันนะสิ ไปให้ทันไปให้ทัน อืม ทันไหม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 ทันทันทัน สิบห้าวิทันครับจริง เหลือเฟือนะครับ เหลียวเข้ารามคำแหงถนน สามเก้าซอยสามเก้านะครับซอยใหญ่เลยนะครับ ขวามันก็จะไปทางศรีวราไปทางสน.บางทองหลางไปทางรามยี่สิบเอ็ด ส่วนซ้ายมือก็จะไปทางทาวน์อินทาวน์ ไปดูซีนไปบดินทร์เดชารามคำแหงตัดซอยลาดพร้าวร้อยสิบสอง เราตรงไป เมฆวันนี้ขมุกขมัวเลยนะครับเหมาะแก่การที่จะออกกำลังกายกลางแจ้งกับเช้านี้ไม่มีฝน แต่ว่าพยายามไปที่ ถนนหัวหมาก จะมีที่จอดรถไหมปกติจะไปจอดที่โรงแรมนะครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าโรงแรมจะกั้นไว้ไหมเพราะว่ามีแขกจากต่างประเทศมาพักเยอะนะกีฬา ทีมชาติ มาเลเซียนะครับมาน่าจะมาทั้ง หลายๆสมาคมไม่รู้สมาคมไหนมาพักที่ซอยนี้นะครับอาจจะเป็น นักกีฬา ว่ายน้ำหรือไม่ก็นักกีฬายิงธนูเพราะเพราะว่ามันใกล้สนามกีฬาตรงนี้นะครับ ใกล้สนามกีฬาหัวหมาก มาถึงเขตวังทองหลาง วันที่ ยี่สิบหก ธันวานี้ก็จะนำของขวัญมาให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ของขวัญนะ เป็นของเล็กๆน้อยๆเนาะ ขนมนมเนยมาให้เจ้าที่ฝ่ายรักษาความ ฝ่ายทะเบียนนะครับ ซึ่งได้ไปพูดคุยไว้แล้ว เพื่อให้สินน้ำใจนะ เราติดต่องานตลอดทั้งปี ปกติแล้วนะ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ย การให้กระเช้า การให้ของขวัญไม่ไม่ถือว่าผิด นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ได้มี ไม่ว่าภาครัฐเอกชนก็ห้ามให้กระเช้าของขวัญปีใหม่กันนะครับ เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ แรงจูงใจให้เกิดการคอร์รัปชันให้เกิดการ เห็นแก่พรรคพวกครับ อ่า ก็เลยไม่ ไม่นิยม ให้กระเช้าช่วงปีใหม่นะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็สวยงามนะ หลังจากที่เขา ทำเติมต่อแต่งเรียบร้อย ก็วิ่งไปเรื่อยๆที่เราข้ามสะพานแล้วนะครับ สะพานข้ามคลองแสนแสบนี่นะครับ ขึ้นสูงแล้วก็มองไปข้างซ้ายก็จะเป็นวัดเทพลีลาพระอารามหลวง นะครับ เราค่อยๆลงนะนี่ลงไปไม่ได้ รถมันจะเหิน มีพระสงฆ์มารับบาตรด้วยนะ น่าจะเป็นสามเณรเนาะพระสงฆ์ที่วัดเทพนะครับ เห็นไหมครับ ยืนอยู่ตรงนู้น หลายองค์เลยนะ หลายรูปเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิป ที่สาม ถ้ามีโอกาสนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ